สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอกวาดอร์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอกวาดอร์ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่าพณท่านนายกิเยโม รัสโซ เมนโดซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอกวาดอร์กรุงกิโต ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอกวาดอร์ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเอกวาดอร์พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษอรรถนิติดิษฐอำนาจประธานกรรมการแผนกธรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศาสตราจารย์พิเศษจิรนิตหวานนท์กรรมการและเลขานุการแผนกธรรมศาสตร์ นำนางสาวชลิสาแก้วล่าผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกธรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทหลักสูตรการออกแบบการเรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเขตปทุมวัน วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันละ สี่พัน กล่องวันนี้ดำเนินงานเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มูลนิธิได้มอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้ประชาชนอย่างต่อเนื่องไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กล่องซึ่งอาหารปรุงสุกพร้อมทานมูลนิธิได้คัดสรรจากผู้ประกอบการรายเล็กในเพจพื้นที่ปทุมวัน และยังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากผู้มีจิตศรัทธามอบข้าวกล่องให้มูลนิธิช่วยส่งต่อน้ำใจไปให้ผู้ได้รับผลกระทบอีกด้วยจำนวนหนึ่ง มีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตปทุมวันช่วยส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้กับประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันได้แก่แขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ผู้มีจิตศรัทธาสามารถส่งต่อน้ำใจตามโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกัน บริจาคสมทบทุนได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ